องค์การบริหารส่วนตำบลพนาตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หมู่ สอง ตำบลพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ถนนพนาตการ สภาตำบลพนาได้ยกฐานะขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลพนา เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นายกนกสอนศิลป์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วน ข้าราชการ พร้อมด้วยนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ อบต.พนา ร่วมต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ในโอกาสออกตรวจราชการ ครม.สัญจร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ศูนย์แพทย์แผนไทย ข้อมูลพื้นฐานองค์การบริหารส่วนตำบลพนา องค์การบริหารส่วนตำบลพนามีพื้นที่บริการทั้งหมด ยี่สิบห้าจุดห้าหก ตารางกิโลเมตร มีบริการทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง บ้านดอนขวัญหมู่สอง สอง บ้านม่วงสวาทหมู่สาม สาม บ้านหนองขาหมู่สี่ สี่ บ้านนนทาดหมู่ห้า ห้า บ้านโนนตะวังหมู่หก หก บ้านดอนคึมใหญ่หมู่สิบ และบ้านเสียวสวัสดหมู่สิบเอ็ด จำนวนประชากร องค์การบริหารส่วนตำบลพนา มีประชากรทั้งสิ้น สามพันยี่สิบ คน แบ่งเป็นชาย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด คน และหญิง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คน จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิสัยทัศน์องค์การบริหารส่วนตำบลพนา ชุมชนในอบต.พนา จะเป็นเมืองที่น่าอยู่ อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำคุณธรรม ก้าวนำการศึกษา ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ด้านบุคลากร มีบุคลากรทั้งสิ้น หกสิบ คน คณะผู้บริหาร นายกนกสอนศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนา นางดารารัตน์สมภูมิ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนา นางวัฒนากาบแก้ว รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนา นายบุญมีบุญพิพัฒน์ เลขานุการนายก สมาชิกสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพนา มีทั้งสิ้น สิบสี่ คน เลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายทองคำต้นวง ตำแหน่งประธานสภา นายชื่นบ้างทอง ตำแหน่งรองประธานสภา และนายอนุชิตสุดอุ่น ตำแหน่งเลขานุการสภา ส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลพนา มีนางสาวบริบูรณ์สิงห์นาค รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพนา รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพนา สำนักปลัด นายเสกศักดิ์ทองมณี หัวหน้าสำนักปลัด นางอัชราป้องปก ผู้อำนวยการกองคลัง นายอัครพงศ์ศิริบูรณ์ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้าง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่าง นายทิลางกูลป้องปก ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และนางสาวรัชดาพรผาใหญ่ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม การดำเนินการตามนโยบาย นโยบายรักษาความสะอาด นำร่องถนนไร้ฝุ่น ตามนโยบายด้านการรักษาความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ถนนสัญจร นโยบายความสงบเรียบร้อยและปลอดภัย งานบริการรถน้ำ บรรเทาสาธารณสุข อัคคีภัย นโยบายด้านคุณธรรมจริยธรรมในองค์กร โครงการยิ้มง่ายไหว้สวย นโยบายด้านสาธารณสุข Kick Off สาม ดี คนดี สุขภาพดี รายได้ดี สู่เมืองธรรมเกษตร การจัดการขยะในชุมชนหมู่บ้าน บ้านเรือน ด้านสาธารณสุข รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมัน นโยบายด้านศาสนา ร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมในวันสำคัญต่างๆ ทำนุบำรุงศาสนา ด้านการศึกษา ปฏิรูปการศึกษาและส่งเสริมผู้เรียน กิจกรรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนปลูกพืชสมุนไพร เพื่อส่งเสริมอาชีพ ให้แก่เกษตรกรมีรายได้ กิจกรรมอบต.พนากับชุมชน ร่วมกิจกรรมกับชุมชน อสม ผู้ใหญ่บ้าน คณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่อบต.พนาและพนักงานร่วมจิตอาสาในงานต่างๆ ในเขตพื้นที่ และร่วมทำหน้ากากอนามัย เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลพนา ร่วมกับงานทันตกรรม โรงพยาบาลพนา ร่วมงานปฏิวัติกรรม ร่วมกิจกรรมตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม โครงการต่างๆในเขตพื้นที่อบต.พนา ก่อสร้างอาคารบังคับน้ำในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลพนา เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง น้ำไม่พอใช้ในช่วงฤดูการเกษตร อบต.พนาได้มีการออกประชาคมเพื่อชี้แจงและทำความเข้าใจในการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำห้วยพะเหลา ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลพนาได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำไปแล้วจำนวนสามรายการ โดยการของบการสร้างผ่านกรมชลประทาน หนึ่ง อาคารบังคับน้ำห้วยเสียว งบประมาณในการก่อสร้าง ยี่สิบ ล้านบาท สอง อาคารบังคับน้ำห้วยยาง สาม อาคารบังคับน้ำห้วยสวาท บ้านนนทาต พร้อมทั้งดำเนินการ สอง รายการ หนึ่ง ห้วยเสียว ท่าตาหมื่น งบประมาณในการก่อสร้าง เก้าจุดเก้า ล้านบาท สอง ห้วยยาง บ้านดอนคึมใหญ่ งบประมาณในการก่อสร้าง เก้าจุดแปด ล้านบาท และอบต.พนาได้มีการดำเนินการขอการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำรายใหม่จำนวน สี่ รายการ หนึ่ง ห้วยหลง บ้านหนองข่า สอง ห้วยไร่ทำนบ สาม ห้วยยาง สี่ ห้วยพะเหลา ช่วงระหว่างบ้านนนตะวางและบ้านตำแย โดยได้มีการประชาคมทั้งสองหมู่บ้าน และของบผ่านกรมชลประทานนครพนม ติดต่อสอบถาม สายตรงถึงนายกนกสอนศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพนา โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 สี่ แปด ห้า ห้า